อยู่อเมริกา 5 เดือนหมดเงิน 6 ล้าน เพราะเหตุผลนี้ค่ะ หนุ่มฟลุ๊คยกครอบครัวไปอยู่อเมริกา ผิดแผนอยู่ 5 เดือน เงินหมดไป 5-6 ล้านบาทเลยทีเดียว หนุ่มฟลุ๊ค เกริกพลได้เปิดใจครั้งแรกผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน 31 ค่ะ หลังพาครอบครัวไปใช้ชีวิตที่อเมริกานานกว่า 5 เดือน หมดเงินไป 5-6 ล้านเลย เผยแค่ค่าเช่ารถเนี่ยก็เดือนละ 200,000 แล้วโดยหนุ่มฟลุ๊คนั้นเปิดใจเพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วก่อนหน้าที่มีคำถามว่าทำไมคลอดลูกปั๊บตัดสินใจไปอเมริกา เราอยู่เมืองไทยมานานพอสมควรนะ 5 เดือน จนวันหนึ่งน้องลีหรือนาตาลีเจียรวนนท์บอกว่าคุณยายของน้องลีเนี่ยป่วยลุกจากเตียงไม่ค่อยได้ เขาบอกว่าเราต้องไปหายาย เราก็บอกว่ามันจะดีหรอ ตอนนั้นโควิดหนัก เขาบอกต้องบินจากกรุงเทพไปซานฟรานซิสโก แต่ให้ยายได้เจอเหลน แล้วเราเดินทางไปอยู่ที่ LA ซึ่งไปอยู่บ้านพี่สาวของลีก่อน ซึ่งตั้งใจว่าในช่วงคริสต์มาสน่ะจะไปหาคุณยาย คือเราไปถึงก็ไปฉีดวัคซีนก่อนเลย เพื่อที่เราจะได้แข็งแรงและปลอดภัยจริงๆ ค่อยไปหาคุณยาย ผลปรากฏว่าฉีดได้ 3 วัน น้องลีติดเลย แล้วลีได้ฉีดไหม ฉีดครับ ผมก็งงมาก แจ็คพอตมาก ตอนมาเนี่ยเขาแทบจะไม่ได้ไปไหนเลยนะ แค่ออกไปทานข้าวด้วยกันข้างนอก แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น outdoor มีร้านจีนอยู่ครั้งหนึ่งก็น่าจะร้านนั้นครับ เอาพอเขาติดมาแค่ 2 วันน้องนาตาชาก็ติด และอีก 2 วันจากนั้นพี่เลี้ยงก็ติด ผมก็เหลืออยู่คนเดียว ตอนนั้นเมียกับลูกไปอยู่ที่ไหน ในวันนั้นที่ลีติด ลีก็ไปอยู่ห้องเดิม โชคดีที่ห้องใหญ่สุดในบ้าน ผมก็แยกไปอยู่อีกห้องครับ ส่วนลูกสาวเนี่ยอยู่กับพี่เลี้ยง ผมก็เป็นคนไปส่งข้าวส่งน้ำ ไปซื้อจานกระดาษ ทำเหมือนตอนที่เราเป็นโควิด คือผมเป็นเมื่อเมษาที่ไทย ตอนนั้นมันดูน่ากลัวกว่าตอนนี้นะ แต่ผมด้วยความเคยชินเตรียมทุกอย่าง ขับไปซื้อยา เพราะว่าที่นู่นเนี่ยเข้าโรงพยาบาลก็ไม่ได้ อย่างแรกคือมันเต็ม อาการไม่หนัก เขาไม่รับเข้าโรงพยาบาล ต้องไปซื้อยาทานเองตามอาการ ผมก็ไปซื้อพวกจานชามทำกับข้าว ไปส่งเขา3มื้อ ส่งน้ำ ส่งอะไร เอาขยะมาทิ้ง แล้วพอนาตาชาคราวนี้แหละ ยุ่ง งานนี้พิธีกรก็มีโอกาสถามไปถึงในเรื่องของการมีแผนไปเที่ยวถึง 5 เดือนค่ะ เกือบไม่ถึงครึ่งเดือนที่เป็น แต่เที่ยวกระจายถึง 5 เดือนเลยจริงไหม ฟลุ๊คเองก็บอกว่าคือเราไม่สามารถฉีดวัคซีนให้ลูกได้ มันไม่มีวัคซีนเด็กครับ เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะเที่ยวก็คือช่วงนี้คุณพ่อของน้องลีเนี่ยโทรมาบอกว่าต้องพานาตาชาไปเที่ยวแล้ว เราก็คิดว่าหรือว่ามันจะเป็นดวงว่าเขาเนี่ยอยากจะเป็นโดยที่อาการไม่หนัก เพื่อจะออกไปสูดอากาศข้างนอกบ้าง เพราะก่อนหน้านาตาชาแค่ไปเดินสวนสาธารณะหมู่บ้าน พอหลังเป็นปุ๊บเราก็ไปเลยดิสนีย์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงไปทุกอาทิตย์เลย เขาซื้อบัตรปลายปีของดิสนีย์ไหม คือเราไปครั้งแรกเหมือนคนปกติเลยครับ เราต้องไปให้คุ้ม เพราะบัตรมันแพง 100 กว่าเหรียญ แล้วไปกัน 3 คน แต่น้องฟรีนะ คือตีเป็นเงินไทยราวๆคนละ 1,500 แล้วมันก็มีค่าจอดรถ ค่าอะไรอีกเต็มไปหมด คนหนึ่งตีเฉลี่ยอยู่ที่ 200 เหรียญ รายปีล่ะ หนุ่มฟลุ๊คก็บอกว่ารายปีแค่ 3 วันครึ่ง ผมก็คิดว่ามันเจ้าแล้วครับ วันแรกที่เราไปผมเห็นอาการความเหนื่อยของน้อง เห็นความไม่ไหวแล้วของพี่เลี้ยง เห็นความไม่ไหวของน้องลี ก็รู้สึกยังไงดีที่ทำให้เราเที่ยวโดยไม่รู้สึกว่าการเงินเป็นปัญหา เราก็เลยดูซิว่ารายปีมันเท่าไหร่ พอมันเท่านี้ปุ๊บเราก็จองล่วงหน้าเลย หลังจากนั้นเรามากินข้าวเที่ยงมาเดินเล่น 3-4 ชั่วโมง พอเหนื่อยกลับมาใหม่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หนุ่มฟลุ๊คเปิดเผย พร้อมกันนี้ก็ยังเผยเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เขาบอกว่าการเงินเป็นปัญหาจริงไหมหนุ่มฟลุ๊คบอก 3 คนเนี่ยมัน 2,000 10,000 ไม่รวมค่าน้ำมัน ค่าอะไรที่ไปเที่ยวดิสนีย์ครั้งหนึ่งคือโดยประมาณก็ประมาณ 30,000 ครับ ถ้าเราไป 2 ชั่วโมง ต้องใช้คำว่ามึงบ้าหรือเปล่า แต่พอเราซื้อรายปีปุ๊บ ไปมาทั้งหมด 12 ครั้ง เท่ากับไปครั้งหนึ่งเนี่ยแค่1,000 กว่าบาทเอง 3 คน 3,000 คุณคิดอะไรมากกว่ากัน ระหว่างจ่ายค่าไวน์กับซื้อตั๋ว ก็คิดครึ่งหนึ่งเหมือนกับว่า ซื้อรายปีก็แค่ไวน์ขวดเดียว คือในทุกๆ ครั้งเวลาผมจะซื้ออะไรที่มันรู้สึกแพง ผมจะย้อนกลับไปแล้วคิดว่าถ้าเราเปิดไวน์ขวดนึงกินได้ เราก็ต้องทำได้ ซึ่งตอนนี้ยังเป็นสมาชิกอยู่นะ รายปีเนี่ยยังไม่ครบ สมมุติว่าถ้ากลับไปก็ยังไปได้อยู่ ไปอยู่ 5 เดือนจ่ายไปถึง 5-6 ล้านเลยจริงหรือไม่ หนุ่มฟลุ๊คเองเปิดเผยว่าตอนไปอยู่อเมริกาเราตั้งใจไปอยู่แค่เดือนครึ่ง พอติดโควิดปุ๊บทำให้คุณยาย คือไปหาคุณยายไม่ทัน อย่างแรกเราต้องเลื่อนไฟก่อนเลย เลื่อนปั๊บก็ข้ามหลังปีใหม่พอสมควร ไม่งั้นมันไม่คุ้มที่เราจะเลื่อนก็เลื่อนไปเกือบเดือน พอเลื่อนไปทีแรกที่เราตั้งใจว่าเราเช่ารถอย่างเดียว อยู่ที่วันละ100ต้นๆ แต่ว่าค่าประกันของรถน่ะมันจะมี เราไม่ได้คิดว่าทำประกันรายปี เพราะเราคิดว่าอยู่ที่หลักเดือนมันไม่คุ้ม เราก็เลยทำรายวันกับบริษัทรถ มันคิดอยู่ที่ 40% ของราคารถ ผมก็เลยโดนค่ารถเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 200 ต่อวัน ก็อยู่มา 5 เดือนกว่า ค่ารถอย่างเดียววันละ 7,000 จริงไหม ถ้าเราไม่เช่ารถเดินทางไปแค่ลงเขาเพื่อกินข้าว ซื้อกลับมาประมาณจะ 100 เหรียญแล้ว และก็คือถ้าเรารู้ว่าอยู่ 5 เดือนเนี่ยเราซื้อรถแน่นอน เดือนละ 200,000 กว่าบาทแค่ค่ารถจริงหรือไม่ ค่าเช่าไม่รวมน้ำมัน แต่ถ้ารู้แบบนี้ยังไงก็ซื้อไม่ขาดทุนแน่นอน พร้อมกันนี้หนุ่มฟลุ๊คยังเปิดเผยว่าลูกสาวเนี่ยเลี้ยงง่ายยิ้มง่ายด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หนุ่มฟลุ๊คได้ออกมาเปิดเผย มาติดตามรับชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ